ได้เวลายีน่าคริแล้วนะครับผมเป็นความแรง critical ด้วยนะครับก็คือรุ่น Rampage นั่นเองที่เพื่อนขอเข้ามานานแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันในเกมกันได้เลยครับมากับพลังแฝง Curse of Death อืมเหมือนมาหลอกจะเข้านะครับไปกับมาหลอกเลยดีกว่า แหมแล้วเป็นอ่าลอเรียวเลยครับลอเรียว offlane ไม่ได้เห็นบ่อยเอ้ยลอเรียว offlane เนี่ย ตัวแม่งตัวใหญ่ใช่ไหมแต่เราเราเราไหวนะ ลำดีๆไหวอยู่ครับแต่ถ้าลำพลาดคือตายเลย เปิบเก็บ stack เปิบไปตายเนี่ยตายเนี่ยพิวไฟเฮ้ย สเตจูก็มา โอ้ย หายใจเข้าลมหายใจออกดอกไม้บานแม่งแรงชิบหายเลยป้อม เคลียร์คลิปให้ไวเลยครับเดี๋ยวเรากลับมา รับเลนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง สำเนียงแบบ British เดี๋ยวผมจะกลับเลนมาอีกรอบนึงนะครับผมแล้วคือเป็น Broken Spear แบบว่าเราจะเป็นสายแบบไทเทนไทเทเนียม <laughs> ไม่เหมือน <laughs> เฮ้ยแล้วก็หลบเก่งเกิน เฮ้ย มันมาแบบหล่อเท่ว่ะโอ้มันมาแบบว่าเลยท่อสไลด์มาอย่างแรงเลยครับพี่ ผมไม่เคยจำอะไรอยู่แล้วมาดิ เลทต้นเกมมาขอให้มันติดขี้ดวงมาวะ <laughs> ดวงไม่มา โอ้มันหลบไกลครับ กูโยน แม้ว่าเราจะพลาดนะครับหรือเราอะไรก็แล้วแต่เราอย่าเพิ่งไปจำครับเราจะทำตรงนี้ให้ดีสุดเลยในจังหวะนี้ตายเย้ นี่ติดขี้ยากจริงครับต้นเกมก็เหมือนเล่น carry เลยนะเล่นใส่ carry แล้วก็อย่างที่บอกอัตราคิดของผมไม่ได้เอามาซะเยอะหนึ่งสองติดใบแล้วเรียบร้อยครับผมมันต้องรำแบบนี้ ได้อยู่เว้ยจริงๆกับลอเรียวแต่ถ้าลำพลาดเมื่อไหร่โดนลอเรียวลำตายครับโดนสวนทันที เป็นเรื่องที่ต้องระวังครับยังไม่ติดคลิเลยในนี้ โหลยรอไหมเมื่อกี้เดินไปแล้วเราใช้วาร์ปกันบ้างดีกว่าครับ ไม่เอา รู้สึกว่าลงไปแล้วไม่น่าจะได้เล่นครับ
Who opened the sky and let loose
ก็เคคลิปปะ
chaos?
แรงไหมเรามาลองเคคลิปดูว่าปกติมันจะแบบปุ้ม ก็แรงเหมือนกันนะครับ แรงเหมือนกันเลย วัดดู มันมาเร็วเราก็ตายอะวัดเด้อ อืมนี่ไม่ขี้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 นะพันห้า ตีธรรมดา ตอนประกบดาบเราจะแรงมากเลยครับ ปาบปาบ อ่าก็ ทั้ง skill แรงทั้งตีแรงต้องพูดอย่างนี้นะครับอาจจะตีไม่บ่อยแต่ก็มีตีบ้างให้มันติด คลิกแล้วหนึ่งที เน้นดวง รองเท้ากันเวทไปที่คลิเลยครับ ตอนนี้ Broken Spear Broken Spear จะเหมาะกับตัวบางนะ เหมาะกับตัวบางมากนะครับ เดินจนสะดุดล้มได้แต่มองไม่มองทางเย้ <laughs> ให้แรสให้รัดให้แรสลำให้นะครับ เพื่อนๆเรียกอะไรกันลาสหรือว่าลาส ก่อนก็เรียกได้ทั้งสองอย่างครับ ตั้งแต่มวยไทยมาก็มีราสมวยไทยมันได้อารมณ์ดี ก่อนอะไรลาส ไปครับตอนนี้ ให้เรามวยมาเติมสวยครับเมื่อกี้ ผมอยู่เดียวมันอาจจะแพ้ไปแล้ว สับสับสับเทส damage อ้าวพันแปดแล้วครับ แต่ตอนแรกติดคีย์อยู่ที่พันสอง พอออกของ damage ขึ้นมาเรื่อยๆให้มันติดคลิปตรงนี้คลิปไม่เห็นเราด้วย
Who opened the sky and let loose those
เช็คก่อนน้อง เฮ้ยเฮ้ยมากู โดนเปิดบอลอีกแล้ว วิ่งมาจากเลนบนนะครับ ลงมาที่เลนล่างแล้วเราจะ sprint ด้วย skill หนึ่ง sprint อีกทีไอ้นี่มันเหลี่ยม เหลี่ยมป้าดเหลี่ยมป้าด แม่เหลี่ยมเหมือนกัน ไปแล้วตอนนี้ป้อมดีกว่าครับ โอ้ยไม่เอาพี่ ตรงนี้เราเบรกนะครับตรงนี้เราไม่ไม่มีใจให้เขาแน่นอนนะครับ เฮ้ย ฮึบซึบฮึบซึบ หลบสวยเอลซู เอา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 มั่วคู่เลย <laughs> อีกคนแดดติดกำแพงอีกคนลำกำแพงเออตายแล้ว มีมวยลงมาครับผมรอมวยดีกว่า
Arranged by
อันนี้กำลังโฟกัสเราอยู่ครับนี่นี่แล้วเราเปิดอันติ ร้านรอผัก สวยครับ ไม่ไหวสแต็กพลาดอีกแล้ว อุ้ยสองพันห้านะครับถ้าประกบดาบนี่สองพันห้าเลย แต่ถ้าแยกดาบออกก็ครับ เฮ้ยทำไมเห็นนะ ไม่ได้โปรนะ ทำไมเห็นครับเนี่ย ไม่ได้โปรไม่ได้โปรไม่รู้ทำไมไม่เห็น ไปก็ต่อที่ ดาบแดงเลยแล้วกันนะเอาแรงไว้เลย
Such an ugly life.
เนี่ยมวยเราอีกแล้ววะ
Such a resplendent
แผนใหม่ที
power.
หุย เดินจนสะดุดล้มหู อยากรู้ว่าถ้ามาติดขี้มันจะแรงขนาดไหนวะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ก็รอเล่น แหม เดี๋ยวไฟหน้าเอ้ย ขี้ ขี้ เฮ้ยขี้ตกพันห้า มากูปล่อยป้อมแตกเฮ้ยอะไร มึงมายอมอะไรตอนนี้ครับเนี่ย รู้สึกว่าเทวนาจะท้อ <laughs> แต่เมื่อกี้แม่บัดพอมานายไม่ติดขี้ติดจริงไงล่วงเลยครับครึ่งหลอด
And let loose
ฟาร์มจะหนักจังหวะครับณตอนนี้ ตีธรรมดาเห็นไหมกับคีปนี่สองพันหนึ่งแล้วนะครับ หน้าประกบดาบนี่น่าจะแรงขึ้นแบบจัด เกียรติเฟอร์บอลอะรูปมันน่าจะ ครับแดดผิดครับขอโทษครับ เกิดมาแล้วไง อันนี้มัน born to be to be here เย้ ง่วงสามพันเจ็ดครับตอนนี้ อุ้ยไม่ได้กดวาร์ปไม่ได้กดวาร์ปเพื่อนขอโทษขอโทษกดผิด สามพันเจ็ดครับ ถ้าเคยทำอะไรนะ เอมิลี่ใช่ไหมคีสี่พันนี่ก็แรงแล้วนะตอนนี้ของยังไม่เต็มนะครับ สามพันเจ็ด
After everything
อาจจะมีพุ่งไปที่ห้าพันอาจจะเป็นได้
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
มีการด่าทอกันนิดหน่อยครับฟาร์มอยากไก่ ฟาร์ม ฟาร์มเอ้ย ขี้ ขี้ไม่ขี้ครั้งนี้กูก็เกือบตายเหมือนกัน แต่การันตีแน่นอนนะครับถ้าประกบดาบได้ตีสักหนึ่งทีได้ตีสักหนึ่งทีครับบอกเลยขึ้นเนี่ย นี่กับผมว่ามีขึ้นห้าพันเว้ยถ้าของแบบเต็มเต็มเลยนะแบบตัดตันเลย ห้าพันเทียบกับสกัดนี่คือล่วงเลยนะคือหมัดเดียวสกัดตอนนั้นประมาณสี่พันห้าพันนี่คือล่วงเลยนะชุดเดียวก็น่าจะตายเหมือนกัน เอาตายเอา เอาเวอร์เลยกูทำอะไรดีแล้วตอนนี้ <laughs> นี่สองวันแบบนี้ ขออนุญาตไม่ขี้ ได้อยู่ เราจะลอง test แบบเมื่อกี้เกินครึ่งหลอดแล้วนะมันติด passive ของดาบแดงให้มันแรงขึ้นนะแต่มันก็ไม่ติดก็เสียแอบเสียใจแต่ว่า สองพันแปดครับ มา buff แดงเรื่อยๆครับ เนี่ยมันมันมันแรงนะเว้ยแต่ผมต้องลอง test กับฮีโร่เว้ยถ้ากับคีอะเราเราพอเห็นทางแล้ว เพราะกับฮีโร่มันจะมีพวกเกาะเริ่มต้นจนเลเวลสูงๆเกาะมันก็จะยิ่งเริ่มเริ่มเยอะขึ้นเลยเยอะ ขี้ ไม่ขี้วะ อยากรู้จริงๆเลยว่ามันเท่าไหร่ พยายามผมพยายามอยู่ มาเลยก็ออมนี่อาร์ม นี่ดาบแดงออมนี่อาร์มคีบอกแค่นั้นเหลืออีกช่องหนึ่งนะเพื่อนๆเราเหลืออีกช่องหนึ่งเต็มๆเลยนะครับที่เราจะ boost damage ให้มัน ไอ้อะไรคีของไอ้นั่นประวัติพันแปดอ๋อ อ่าแต่แต่ด้วยด้วยความที่มันออกของนี่ตัวมันก็ บางหน่อยนะครับจอช็อกเข้าไปแล้ว flicker โยกครับ ซอยแล้ว uppercut ไปสำหรับมวยเรียบร้อยครับ double kill เก็บมวยเอ้ยมวยเก็บไปได้ครับมีรอเลี้ยวที่จะเกิดสามวินาทีอาจจะจบเกมได้หรือไม่ครับมีเทวนาถบอกว่าสวยเข้าไปบอกว่าจังหวะนี้กูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วเกม RoV มันเล่นยากเหลือเกินชมฝั่งตรงข้ามให้ฝั่งตรงข้ามจบเร็วขึ้นครับให้กำลังใจกันอันนี้ก็รำครับพยายามแบกไม่ให้จบเกมแล้ว stun จากมวยอ่ะเรียบร้อยครับรับ damage ตรงนี้ไม่ไหวจริงๆครับอาจจะจบเกมได้เลยครับตรงนี้ จบเกมได้เลยครับ จบเกมได้เลยครับอ่ามี warp นิดนึงอ่ามี warp อีกนิดนึง แม่ เรียบอ่ายังเรียบร้อยครับ ก็ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม <sighs> ผมว่าอย่างงี้ก็มีถึง หนึ่งพัน เอ้ย ห้าพัน นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็มีเวลาว่างเท่านี้เนาะก็เล่นอันวันละไม่กี่เกมเออวันนี้ก็พักแล้วเดี๋ยวถ้าคลิปหน้า ห้าพัน ยังไงเดี๋ยวทำหน้าปกชัดๆเลย ห้าพัน วันนี้สวัสดีครับ